ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่ 1ด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ทักษิณารัถย์ขบวนที่ 31 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพมาทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่ 31 เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรี เพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เออได้จ็อบพิเศษกันอีกแล้ว
โปรดทราบนะครับผู้โดยสารรอการโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณ ขบวนที่ 37 และ 45 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง กรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ สุไหงโกลกและปะดังเบซา ขบวนรถเที่ยวนี้ขณะนี้ยังไม่ออกจากสถานีต้นทางกรุงเทพนะครับ ทางสถานีบ้านโป่งยังไม่ทราบกำหนดเวลาช้าที่แน่นอน เมื่อทางสถานีบ้านโป่งทราบแล้วจะประกาศให้ทราบในโอกาสต่อไปครับ